โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 ขอยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ และผู้ปกครองทุกท่านที่เข้ามาเยือนณโรงเรียนแห่งนี้ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 ตั้งอยู่ณเลขที่ 99 หมู่ 4 บ้านหมอแปง ตำบลแม่นาเติง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2535 เปิดเรียนครั้งแรกเมื่อเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2535 โดยมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 50 คน ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนศึกษาอยู่ประมาณ 375 คน สัญลักษณ์ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 จะเป็นตราประจำโรงเรียน เป็นรูปพระมหามงกุฎอุณาโลม ยอดพระมหามงกุฎมีรัศมี ใต้พระมหามงกุฎมีตัวอักษรไทยว่า โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นตราเดียวกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ สีประจำโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 คือ สีฟ้าทอง ซึ่งหมายถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เปรียบเสมือนแผ่นฟ้า วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 จัดการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาสอย่างทั่วถึง มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีทักษะงานอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการรองรับสู่ประชาคมอาเซียน ด้านอาคารสถานที่ของโรงเรียน ประกอบไปด้วย อาคารเรียนมีทั้งหมด 3 อาคาร คือ อาคารเรียนสำหรับชั้นประถมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย อาคารฝึกงานของโรงเรียนมีทั้งหมด 2 อาคาร อาคารโรงอาหารมี 1 อาคาร และอาคารหอประชุมมี 1 อาคาร อาคารประกอบอื่นๆ เช่น หอนอนนักเรียน โรงครัว อาคารพยาบาล และเรือนเกษตรเป็นต้น และที่สำคัญ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 แห่งนี้ ยังมีห้องสมุดที่กว้าง และมีคอมพิวเตอร์อำนวยความสะดวกในการค้นคว้ามากมายถึง 42 เครื่อง บุคลากรครูในโรงเรียนนี้มี 27 คน พนักงานราชการ 5 คน อัตราจ้าง 1 คน ลูกจ้างชั่วคราว 7 คน และลูกจ้างประจำอีก 7 คน รวมทั้งหมด 47 คน โดยมีนายประพันธ์โพยา เป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 และมีรองผู้อำนวยการจำนวน 4 ท่านคือ นางวรรณาชัยตรี นายอภิชิตวงศ์นวล นายสมศักดิ์คอทอง และนายสลิงคารนฤสาร กิจกรรมของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมแห่เทียนพรรษา กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์ กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ กิจกรรมรับของพระราชทาน กิจกรรมงานอาชีพ กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กิจกรรมออกค่ายสร้างสุขสู่น้องปี 2 กิจกรรมวันเด็ก และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย ทั้งนี้ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 ยังได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย เช่น รางวัลโอเบกอวอร์ด รางวัลป้ายพระราชทานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝันของจังหวัดแม่ฮ่องสอน และที่สำคัญ นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 แห่งนี้ ยังได้รับรางวัลต่างๆ มากมายเช่นกัน อาทิ รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดผลงานนักเรียนของโครงการไอทีวัลเล่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ในการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ระดับจังหวัด เนื่องด้วยโรงเรียนแห่งนี้ มีคุณภาพทั้งทางด้านการเรียนการสอน การกีฬา และกิจกรรมต่างๆ มากมาย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 จึงเป็นโรงเรียนที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองทุกท่าน ส่งลูกหลานของท่านศึกษาในโรงเรียนแห่งนี้ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 ก็ขอขอบคุณทุกความไว้วางใจจากผู้ปกครองทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอขอบคุณค่ะ
เราภูมิใจที่ได้มาอยู่เราขอเชิดชู ราชาประชา 22 เรามีในหลวงห่วงใยชาวไทย เราภูมิใจที่ได้มาอยู่เราขอเชิดชู ราชาประชา 22